สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ ก็ขอแจ้งนิดหนึ่งนะคะ ที่เราไม่ได้ถ่ายคลิปแพ็คพัสดุมาหลายวันนะคะ เพราะว่าเราติดเข้าค่ายนะคะ วันที่ สิบถึงสิบสอง นะ ก็เลยมาเริ่มถ่ายได้คลิปนี้นะคะ วันที่ สิบสาม ส่วนพัสดุนะคะ ที่วันที่เราไปเข้าค่ายเราก็จะส่งไปแล้วนะ ก็อันนี้จะมาเริ่มใหม่วันที่ สิบสาม เลยนะคะ ก็กล่องแรกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจัดตังนะคะ จะมีเป็นพีชสีขาวนะคะ หนึ่งชิ้น แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ อีกหนึ่งชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจากนครศรีธรรมราชนะคะ ก็จะมีเป็นกล่องนมนะคะ หนึ่งชิ้น แล้วก็ไม้ยูนิคอร์นนะคะ มีลายอีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากอุบลราชธานีนะคะ ก็จะเป็น name tag แบ็คพิงนะคะ สองชิ้น แล้วก็เป็นการ์ดแข็งแบ็คพิงนะคะ อีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากบึงกาฬนะคะ ก็จะมีเป็นแบบปังแผ่นนะคะ สองชิ้น แล้วก็ปูนะคะ ปูมินิหนึ่งนะ หมามินินะคะ แล้วก็ mini bun อิโมจิค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากประจวบนะคะ ก็จะเป็นแบบสตรอเบอรี่นะคะ ไซส์เล็กนะ สองชิ้นสองสีค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากร้อยเอ็ดนะคะ อย่างแรกจะเป็นกล้วยจัมโบ้นะคะ หนึ่งชิ้น แล้วก็ปังปอนคาบินะคะ หนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากราชบุรีนะคะ ก็มีหลายแบบค้ากันไปเลยนะคะ จะเป็นพวกของไซส์เล็กนะคะ พวก สิบสอง บาทนะคะ คร่าวๆประมาณนี้นะ นี่นะคะ แพนเค้กกระต่ายไอติมสองชั้นนะคะ พีชสายลุงนะคะ พุดดิ้ง เห็ดบันนะคะ เห็ดพุดดิ้งนะคะ แล้วก็เป็นแบบนี่นะคะ ต่างๆมากมายก็มีด้วย แล้วก็ที่เหลือจะเป็นแบบมินินะคะ นี่นะ แล้วก็อันนี้จะมีเป็นสลามหนึ่งกระปุกค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ จะมีเป็นเห็ดบันแมวนะคะ หนึ่งชิ้น แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นกล้วยมินินะคะ สามชิ้น น่องไก่ทอดนะคะ พีชสายลุงนะคะ เงินทอนด้านใน แล้วก็อันนี้จะมีเป็นแบบปลาโลมาสีชมพูนะคะ สตรอเบอรี่อีกหนึ่งชิ้น อันนี้จะเป็นยางลบค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากปทุมธานีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นกระเป๋าดินสอก็อตเซเว่นนะคะ หนึ่ง แล้วก็เป็นแบบที่ติดหลังโทรศัพท์นะคะ ของก็อตเซเว่นหนึ่งนะ ริดแบนด์ก็อตเซเว่นนะคะ หนึ่งพวง ซาลาเปาอิโมจินะคะ เงินทอนด้านใน แล้วก็เป็นพวงกุญแจการ์ตูนของเจโฮปกับยองแจนะคะ ที่หนีบเข็มขัดนะคะ ที่หนีบของนะ ก็เป็น บี ที เอส นะคะ แบมแบม ก็อตเซเว่น แล้วก็จะมีเป็นพวงกุญแจการ์ตูนนะคะ ของจิน แล้วก็จิมินอย่างละชิ้นนะคะ ที่เหลือจะเป็นมินิคะแบบกันไปนะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นสลามหนึ่งกระปุกค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากชลบุรีนะคะ อย่างแรกจะเป็นพีชสายลุงนะคะ หนึ่ง แล้วก็เงินทอนด้านในนะคะ สตรอเบอรี่ไซส์เล็กนะคะ สองชิ้นสองสี แล้วก็จะเป็นแบบมะม่วงจิ๋วนะคะ กล้วยจิ๋วอย่างละชิ้น พีชสีขาวนะคะ กับสายรุ้งอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ไอติมสองชั้น ไอติมวิปครีมนะคะ เต่าไซส์เล็ก แล้วก็เป็นปูมินินะคะ กับหมามินิ แล้วก็จะมีเป็นองุ่นด้วยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็เป็นแบบโดนัทยูนิคอร์นไซส์ใหญ่นะคะหนึ่งกล่องนมนะคะหนึ่งชิ้น พีชจัมโบ้นะคะ เลมอน แล้วก็จะเป็นสลามหนึ่งกระปุกค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากละเอ็ดนะคะ ก็จะเป็นแบบเลมอนนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสมุทรปราการนะคะ อย่างแรกนะคะจะเป็นปูมินินะคะ ทั้งหมดสามชิ้น แล้วก็อย่างต่อมาจะเป็น mini bun อิโมจินะคะสามชิ้น choc ball นะคะสามชิ้นค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบมินิหมานะคะ อีกสามชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพค่ะ อย่างแรกจะเป็นส้มเขียวหวานนะคะ แล้วก็เงินทอนด้านในนะคะ หัวสุนัขจิ้งจอกนะคะ หัวสุนัขพุดดิ้งครีมไซส์เล็กนะคะ แล้วก็เป็นแบบหมามินินะคะ กับโดนัทคิตตี้โดนกัดนะอีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ตรงนี้จะเป็นชื่อลายค่ะ อย่างแรกเป็นกล้วยจัมโบ้นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็อันนี้เป็นส้มเขียวหวานนะคะหนึ่งไอติมแท่งนะคะ พีชสายรุ้งนะคะ แล้วก็เป็นมะม่วงจิ๋วนะคะ กับหมามินิค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากปทุมธานีนะคะ อย่างแรกจะเป็นที่รัดผมนะคะก็เซเว่นนะคะสองชิ้น แล้วก็ใบบรรทัดก็เซเว่นนะคะหนึ่ง name tag เจ บี นะคะ อย่างต่อมาจะเป็นแบบ wristband พวงก็เซเว่นนะคะ พวงกุญแจการ์ตูนนะคะของ เจ บี Mark นะคะ แล้วก็แจ็คสันนะ อันนี้นะคะจะเป็นยางลบค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็จะเป็นแมวน้ำสีชมพูนะคะ กับมาการองนะคะ ไซส์ใหญ่สีม่วงหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนราธิวาสนะคะ ก็เป็นเลมอนนะคะสองชิ้นสองชิ้นสองสีนะคะ แล้วก็เป็นอูฐนะคะอีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากน่านนะคะ ก็เป็นแก้วมังกรนะคะหนึ่งชิ้น ขนมปังหมานะคะสองชิ้นค่ะ แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะไซส์เล็กสองชิ้นสองสี ลูกพีชนะคะ เป็นสายรุ้งแล้วก็เป็นสีขาวอย่างละชิ้นนะคะ มาการองนะคะ จะเป็นแบบมาการองไซส์ใหญ่นะคะสองชิ้นนะ อันนี้นะคะจะเป็นยางลบค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากตรังนะคะ อย่างแรกจะเป็นครัวซองบิ๊กจัมโบ้นะคะหนึ่งกล่องของขวัญนะคะหนึ่งชิ้น เค้กปอนด์มินินะคะ แล้วก็เป็นแก้วน้ำปั่นช็อกโกแลตนะคะหนึ่งสตรอเบอรี่นะคะหนึ่งชิ้นกับกล้วยจิ๋วนะคะอีกสองชิ้นนะ อันนี้เป็นยางลบค่ะ อันนี้เป็นของน้องจัดเลยนะคะ ก็แบบแรกนะคะจะเป็นพีชสายรุ้งนะคะสามชิ้น แล้วก็อย่างต่อมาเป็นแบบส้มเขียวหวานนะคะ นี่นะคะสามชิ้น องุ่นนะคะสามชิ้นค่ะ เพิ่มเติมเป็นพีชใส่ลุงอีกหนึ่งชิ้นนะคะ นี่ด้วยนะคะ เป็นสองชิ้นแล้วก็อย่างต่อมานะคะเป็นมะม่วงจิ๋วนะคะสามชิ้น เฮดบันมิกกี้เมาส์นะคะสองชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นแบบไอติมแท่งนะคะ ไอติมแท่งสี่ชิ้น แล้วก็หมามินินะคะ อีกสามชิ้นด้วยนะ อันนี้จะเป็นยางลบค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครสวรรค์นะคะ อย่างแรกจะเป็นเลมอนนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็นางเงือกเด็กนะคะหนึ่ง อย่างต่อมาเป็นขนมโดนัทนะคะสามชิ้น แล้วก็เค้กปอนมินินะคะ อีกสามชิ้นด้วยนะ อันนี้นะคะจะเป็นสลามค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกระบี่นะคะ ก็เป็นแบบสกุชี่มินินะคะคะแบบไปหนึ่งชุด แล้วก็อย่างต่อมานะคะจะเป็น wristband นะคะ จะมีเป็นของวันวันนะคะ ก็อตเซเว่น นี่ก็เป็น ก็อตเซเว่น นะคะ เซเว่น แล้วก็อย่างต่อมาเป็นแบ็คพิงค์นะคะสองพวงนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบพวงกุญแจการ์ตูนนะคะ ยองแจยุกยอมนะคะ มาร์คจินยองค่ะ แจ็คสันแบมแบมนะคะ แล้วก็เป็นแบบตารวมกับเซเว่น แล้วก็จะมีเป็นพวงกุญแจการ์ตูน บี ที เอส นะคะ ของจิมินแล้วก็จินอย่างละชิ้นนะ อันนี้นะคะจะเป็นสลามค่ะ
ก็ขอบคุณน้องทั้ง ยี่สิบสาม คนมากๆเลยนะคะ